วันนี้นะคะ yae จะเอาบิกินี่ตรงนี้ไปใส่ที่หัวหิน ทุกคนจะต้องเห็นความปังของ yae ที่นั่น เอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่หัวหินกันเลย ฮัลโหล ตอนนี้นะคะ yae อยู่ที่สวนน้ำ Black Mountain ที่หัวหิน มาเล่นน้ำโชว์พร้อมกับอวดบิกินี่ประมาณ 800 ตัวที่ขนมาประมาณ 7 คันรถ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ไปค่ะ กินข้าวค่ะ โอ้โห แต่ละอย่างของโปรด yae ทั้งนั้นเลย ของทอดล้วนๆ ดูสิ มันคือฮอทดอกนะมันใหญ่มากเลยอะแม่ เติมพลังเต็มแล้ว ดังนั้นตอนนี้จะเป็นเล่นของเล่นก่อนนะ everybody เดี๋ยวมาเก็บนะลูก ขณะที่ yae กำลังเล่นสนุกอยู่นั้น ว้ายขอโทษค่ะของหนูเองของหนูเองเดี๋ยวหนูเก็บเองไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่ชอบแม่ชอบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเก็บเองหนูเอาไปทิ้งหมดเลยเนี่ย
อุ๊ยใช่หญิงแย้ป่ะคะ
อุ้ยจำหนูได้ด้วย
จำได้ค่ะนั้นเดี๋ยวแม่จะพาไปเที่ยวแม่มีโรงงานทำดินสอเขียนคิ้วแท่งละไม่ถึง1
อุ้ยขอบคุณนะคะ
บาท
เฮ้ยนี่กำไรเป็นพันเป็นหมื่นเลยนะแม่หนูจะรีวิวสวนน้ำและบิกินี่หรือว่าหนูจะไปโรงงานธุรกิจความสนุกธุรกิจความสนุก
ไปกับแม่
ใช่เอ้าทำไมรู้ <laughs> ไปกับแม่มางั้นเดี๋ยวเราช่วยกันเก็บก่อน ไปดินสอเขียนคิ้วดินสอเขียนคิ้วสั่งผลิตเลย โอ้ยไหนโรงงานอ่ะมันจะมีไหมแถวเนี้ย
นี่ไงคะ ด้านซ้ายมือเลยค่ะโรงงานของเรา
โรงงานอะไรแม่นี่มันธนาคารขยะรีไซเคิลบ้านหนองเหียงไม่ได้หลอกหนูมาใช่ไหม
สวย
โอเคเพื่อความร่ำรวยของ yae
อีกฮึดหนึ่ง
ลองเข้าไปก็ได้
ดินสอเขียนคิ้วที่แม่บอกyaeนะคะก็คือตะเกียบที่เราเก็บมาจากสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
แม่ก็เลยเลือกที่จะเอามาเผาเพื่อที่จะเอามาทำเป็นดินสอเขียนคิ้วแบบนี้แต่เดี๋ยวนะจริงๆแล้วว่ามันเขียนคิ้วไม่ได้นี่จริงๆแล้วว่ามันเขียนคิ้วไม่ได้นี่ไม่ได้หลอกหนูมาใช่ไหมแม่หลอกหนูปะเนี่ยแม่เป็นมิตรปะเนี่ยมันเขียนคิ้วไม่ได้นี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
จริงๆแล้วว่ามันเขียนคิ้วไม่ได้นี่แล้วจริงๆแล้วแม่เอามาทำอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะมันเขียนคิ้ว ก็คือจริงๆแล้วเรามาเอา ก็คือจริงๆแล้วเรามาเอาเป็นทำก้อนดับกลิ่น
แล้วรู้ไหมคะว่าการที่เราเก็บตะเกียบเหลือใช้มาแปรรูปให้เป็นถ่านดับกลิ่นเนี่ยยังช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้กับเด็กๆผู้สูงอายุและผู้พิการในชุมชนได้ด้วย นอกจากนี้นะคะ เขายังมีสินค้า DIY จากสิ่งของเหลือใช้ที่ทำโดยน้องๆนักเรียนแล้วก็ชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นหมวกจากถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มเก๋ๆ หรือจะเป็นหมอนหนุนเพื่อสุขภาพอู้นอนแล้วสบายคอ เนี่ยทำจากหลอดน้ำที่ทิ้งแล้วนะคะ แล้วเอามาตัดๆหรือจะเป็นพวงมาลัยไหว้คุณแม่จากถุงนม แล้วก็ยังมีกระเป๋าสานจากสายพลาสติกรัดของ โอ้โห ปังจริง create จริง ไม่ติงนัง ส่วนเสื้อผ้า minimal cool ๆตรงนี้เนี่ยนะ สีสันของน้องเขาเนี่ยก็ไม่ได้มาจากสีย้อมผ้านะ แต่มาจากสีของเปลือกมะพร้าว ซึ่งเราเนี่ยอาจจะคิดว่ามะพร้าวเป็นขยะที่ย่อยสลายได้ก็จริง แต่ถ้ามีจำนวนมากเกินไปเนี่ยก็กำจัดไม่ทันเด้อ และการที่เราเนี่ยได้นำน้องเขามาใช้ประโยชน์ก่อน ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าและสร้างรายได้ให้กับชุมชนเพิ่มขึ้นอีกด้วย และนอกจากนี้นะคะ พวกเศษอาหารที่เหลือจากการรับประทานแล้วเนี่ย คุณแม่ไพลินก็ได้นำไปทำเป็นน้ำหมักชีวภาพ เอาไว้ใช้รดน้ำต้นไม้พืชผักสวนครัว ซึ่งน้ำหมักเนี่ยจะช่วยในการปรับปรุงดินและก็ให้สารอาหารกับต้นไม้อีกด้วย แม่วันนี้แย้เหนื่อยก็จริงนะ แต่รู้สึกประทับใจมาก หนูมาคิดดูนะ ถ้าสมมติว่ามีคนแบบแม่ที่คิดแบบแม่ แล้วก็พยายามที่จะสร้างสรรค์อะไรจากพวกขยะของเหลือใช้ของเหลือทิ้งต่าง ๆ แบบนี้สิ่งแวดล้อมเราจะดีขึ้นเยอะมากๆ
ความคาดหวังของแม่น่ะบางทีเรารับคณะเป็นร้อยเนาะกลับไปทำสัก5 คนก็โอเคแล้วขยะน่ะมันไม่มีวันหมดแต่เราอะสามารถทำให้มันลดลงได้
โอ้ย
คือลดการใช้ลงได้
คมมากแม่
ใช่
ขอบคุณแม่มากๆนะคะ
คือให้เขาได้ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
กราบงาม
<laughs> เช่นกัน
ๆใครที่เป็นสายรักโลก รักสิ่งแวดล้อม ก็อย่าลืมร่วมด้วยช่วยกันให้โลกของเราสวยงามน่าอยู่ไปจนชั่วลูกชั่วหลานนะจ๊ะ อย่าลืมติดตามเรื่องราวดีๆ แบบนี้ได้ที่แฟนเพจกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม แล้วก็ Subscribe YouTube ช่อง Green Thailand ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สรุปไม่ได้ใส่บิกินี่ แต่ถ้าอยากดูพี่ไปดูใน IG เลย